สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
แม่เสียงดัง
ทุกคนโอ้ย ฮะ
แม่เจ็บมาก
เสียงดังเหรอ
ค่ะ
สวัสดีคนดูยัง เอามาวางไว้นี่ก็ได้หนูจะได้ไม่ต้องขับ ไม่ต้องไปนั้น เด็กเป็นไข้นะคะ โหยข้าวกระหายข้าวนะคะ ไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน หม่ำข้าวเองเลยเหรอครับ
ไก่แข็ง
ไอ้แม่ฉีกไก่ให้เอาหนูนั่งดีๆก่อน แม่นั่งไม่ถนัด แม่นั่งไม่ถนัด
โอ้
แม่นั่งบ่ถนัด อ่ะ มันไม่มีที่วางนะทุกคนก็เลยวางไว้ฮะ
แม่แม่แม่ เยอะ
อ่ะเธอ แม่ฉีกไก่ให้ พ่อน้ำหยดใส่หน่อย
อะไรอ่ะ อันนี้น้ำเป็นยาคู
มันไม่มีน้ำจะเช็ดมือ
นู่นไงยาน้ำอ่ะข้างประตูน่ะ เป็นวุ้นบิโป้
แม่ฉีกไก่ให้นะ แม่ฉีกไก่ให้น้องพร้อมนะ โอ้โห ถ้าสมมุติมันใช้น้ำปลาเนี่ยทอดมันจะเป็นอย่างนี้แหละ จะแข็ง
แล้ววันหลัง
ชอบไหมเนาะ สังเกตดูอะ
แข็งจังเลยทำไมแข็งจังวะ บ้านโอก็ไม่ใช้เมกะเทปอ่ะตัว ยังไม่แข็งเลย
เหรอ อยู่ที่น้ำมันป่ะ
เขาไม่เคยใช้เมกะเทปเลยเพราะว่าน้ำมันอ่ะ น้ำมันเก่าเปล่า
น้ำมันใหม่อุ้ยเมื่อก่อนเก่าแค่ไหนยังไม่เห็นเป็นไรเลย
อันนี้น้ำมันฝาเขียวที่เนี่ยเคยซื้อป่ะ
ไม่ใช่น้ำมันแบบใหม่
ทำไมไม่ซื้อฝาเขียวล่ะ
อ่ะมันเป็นน้ำมันที่เหลือจากงานไง เอาน้องพร้อมไก่ มันตกในซอกรถน่ะ พาน้องพร้อมมากินข้าวนอกบ้านนะคะทุกคน ไก่ทอดมาจากที่บ้าน ต้องมากินข้าวที่เซเว่น ต้องซื้อข้าวเซเว่นเอา ลูกๆบ้านไหน มีปัญหาเบื่อข้าว เบื่ออาหาร พาออกมากินนอกบ้านอย่างนี้ได้นะคะ ลูกจะเจริญอาหารได้ดีมาก เห็นไหมอันนี้ตักกินเองตลอดเลยเนี่ย ซื้อข้าวเซเว่นอย่างนี้ให้กินเป็นข้าวหอม ส่วนไก่ก็ทอดมาจากบ้าน ใช่ไหมน้องพร้อม ใช่ไหมครับ